เลยทำไมเธอต้องมาใช้อารมณ์นี่มันเป็นเวลา holiday ของฉันนะเวลาความสุขของฉันนะฉันมีสิทธิ์เลือกป่ะเราก็ยังไม่ได้แต่งงานกันช็อกสุดซึ้งจับได้ฝรั่งคบซ้อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพูดคุยนะคะสาวในเมืองไทยเนาะโหอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเป็นข้อควรระวังนะคะกับสาวๆที่คุยในโลกออนไลน์เนาะ โลกออนไลน์อย่าลืมว่ายายจ๋ามองว่ามันก็ไม่ได้ผิดทั้งสองฝ่ายนะคะเราก็จีบหลายคนเนาะเราก็คุยหลายคนเขาก็คุยหลายคนแล้วเขาที่ไปหาเราเนี่ยก็หวังจะไปทดลองถูกไหมทดลองนะคะอยู่กับเรามันอาจจะเป็นช่วงระหว่างที่ปรับเขามองว่าตัวเราเนี่ยมันจะโดนหรือว่าจะเข้าใจหรือจะเป็นคนของเขามันใช่ไหมนะคะมันใช่ไหมถูกไหม อันนี้ก็ต่างคนต่างให้โอกาสเนาะจะว่าฝรั่งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเนาะการคบ ซ้อน ทีนี้ เรื่องนี้นะคะก็คือว่า พูดคุยกันมาเนาะเป็นปีๆนะทีเนี้ยฝ่ายหญิงเราคนไทยเราโอเคคนนี้ถือว่าเข้าท่าเลือกละใช่ไหมเลือกละอยู่ด้วยละนะคะเขาไปอยู่ด้วยเป็น3เดือนเป็น4เดือน5เดือนเนาะแล้วก็รอบ ไม่ใช่รอบเดียวอย่างเงี้ยไปคือ2รอบ3รอบทีนี้เรารู้สึกอุ่นใจและโอเคนะคะได้ในส่วนที่เราต้องการนะคะนิสัยที่อยู่กับเราก็โอเคเนาะทีนี้รอบที่3ในมุมมองคุยกันยาวเหมือนกับว่า จะถึงเวลาแต่งงานหรือว่าจะเลือกที่จะตัดสินใจแล้วฝ่ายหญิงว่าเฮ้ยฉันอยู่กับเขาได้นะถ้าฉันมาอยู่เมืองนอกกับเขาหรือว่าเราแต่งงานกันนะคะมันก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้เนาะทีนี้ครั้งที่3ครั้งที่3ที่มาอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็มีอาการแปลกๆความรู้สึกเหมือนเขาขอออกไปข้างนอกคนเดียวแอบแชท โทรศัพท์เราเป็นแฟนใหม่เนาะยังไม่ถึงกับเมียก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นมากๆใช่ไหม อันไหนหลบได้ก็หลบครับพอถามว่าเธอแชทกับใครหรอเขาบอกว่ากับเพื่อน กับเพื่อนโอเคใช่ไหมเพราะว่าจะจู้จี้เกินไปไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ในตรงนั้นจะหึงได้นิดๆหน่อยๆก็มองว่าเฮ้ย เธอมาเที่ยวเมืองไทยที่เธอขอไปคนเดียวเนี่ยเธอไปหาใครเหรออ๋อเพื่อน นะเพื่อนที่รู้จักกัน เข้ามาจากประเทศนั้นนี่อะไรเขาก็จะพูดไปนะคะผู้ชายถ้ามีอื่นยังไงก็มีการโกหกออกมาเนาะอันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ทีนี้มันก็หนักเรื่อยหนักเรื่อยพอครั้งที่3ความรู้สึกไม่ค่อยใส่ใจเรานะคะไม่ค่อยใส่ใจเราแล้วก็ขอตัวออกไป เที่ยวโดยคนเดียวนะคะนะเพราะว่าช่วงเวลาที่ฝรั่งไปอยู่ด้วยก็มาอยู่ที่พัทยาถูกไหม เราก็มองว่าเฮ้ยเพื่อนฝรั่งเขาก็คงมาเหมือนกันแต่ทำไมไม่เอาเราไปหาเพื่อน ประเด็นนี้นะคะ เหมือนเย็นเนี้ยเธออยู่บ้านนะไม่ต้องไปนะวันนี้ฉันจะไปเฮฮากับเพื่อนของฉัน แต่ความรู้สึกของผู้หญิงก็คือว่าเนาะเราไม่อยาก เขาเรียกว่ากดดัน1นะ2เราไม่มีสิทธิ์นะ3ไม่อยากขัดใจเพราะยังใหม่นะคะ4นะคะคือ มันก็ยังเป็นชีวิตส่วนตัวของเขาไม่ก้าวก่ายแต่ความรู้สึกในใจเฮ้ยมารอบนี้ทำไมอาการเขาเป็นแบบนี้ ในความรู้สึกแล้วก็ห่างหายกับคำพูดว่าเฮ้อเรื่องราวที่พูดคุยกันไว้หรือว่า อยากใส่ใจถามเราไปนั่นไปนี่หรือว่าถามเราจะแต่งงานไหมไปอยู่เมืองนอกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเงียบไปนะคะเนาะ แล้วฝ่ายหญิงเรานะคะพอเลือกแล้วเราก็ต้องหยุดกับทุกๆคนถูกไหมหยุดกับทุกๆคนเพื่อที่จะเริ่มต้นกับคนนี้ทีนี้แจ็คพอตนะแจ็คพอตน้องก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็รู้สึกมันทะแม่งทะแม่งก็เลยขับรถไป มอไซค์นะคะไปเล่นหน่อยซิไปเที่ยวหน่อยซิเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยระบายอารมณ์ทำไมฉันต้องมาอยู่ในห้องคนเดียวในเมื่อฝรั่งมันออกไปแล้วใช่ไหม พอเดินไปนะคะเดินไป เล่นก็คือไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็สังเกตว่า สามีฉันจะนั่งบาร์ไหนนะมาแล้วก็เดินดูหน่อยถูกไหม ทีนี้เขาเดินไปเขาก็เห็นสามีนั่งอยู่กับผู้หญิงนะคะเนาะนั่งอยู่กับผู้หญิงคุยกันเฮฮาเลยกอดเฟียกันเลยเมาแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้เป็นภาพธรรมชาติของการเที่ยวฝรั่งทางพัทยานะคะเนาะทีนี้เขาก็เลยเดินเข้าไปเขาก็ถามว่าอะไรเหรอ ความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของถูกไหม <laughs> ในความรู้สึกก็เลยเดินเข้าไปถาม เธออย่างนี้นี่เองเหรอที่ไม่เอาฉันออกมาเที่ยวด้วยเพราะเธอมีผู้หญิงใหม่เหรอ ฝรั่งก็มองหน้านะ เพื่อนฉันว่าเพื่อนอะไรจะมากอดเฟียอย่างนั้นทีนี้ผู้หญิงต่อผู้หญิงเข้าใจนะคะเฮ้ยอันนี้มันอยู่กับฉันนะจะมาแย่งแขกฉันได้ยังไงถูกไหมจะมาแย่งแขกฉันได้ยังไงเขาก็นัดฉันมาอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะก็เคยเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่ทีนี้น้องเขาก็เลยพูดขึ้นว่า เธอเลือกเขาใช่ไหมที่เธอตั้งใจมารอบนี้การเปลี่ยนแปลงของเธอเปลี่ยนไปนะคะเธอมาชอบผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเขาก็พูดอย่างนี้เนาะฉันเสียใจมากๆเพราะเรานัดกันมาอยู่ด้วยกันก็หลายครั้งฉันก็หวังที่จะ ร่วมหัว ตัวเมียกับเธอนะคะพูดภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าน้องเขาก็พูดอังกฤษเก่งนะในเมื่อเธอเป็นอย่างนี้ฉันก็โอเคงั้นเราก็เลิกกันนะ ฝรั่งเขาก็วิ่งตามนะคะวางผู้หญิงตรงนั้นแล้วก็วิ่งตามมาหานะคะว่า ก็ชีวิตเขาว่าอย่างนี้เราก็อยู่ช่วงในระหว่างทดลองฉันก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้กับคนอื่นไหม ดูฝรั่งมันพูดเอ้ย <laughs> นะแล้วทีนี้เมียฝ่ายน้องเขาก็พูดขึ้นว่าอ๋อเธอคิดอย่างนั้นเหรอโอเคงั้นเธอก็ มีสิทธิ์อิสระเลือกไปได้เลยนะฉันก็จะกลับบ้าน น้องเขาก็บอกฉันก็จะกลับบ้านเพราะเราเจอกันในออนไลน์นะเราเจอกันมานี่ก็3รอบแล้วในเมื่อคุณเลือกที่จะสนุกสนานหรือไปหาสาวๆที่นี่เธอก็ไปเลยแต่ฉันเสียใจมากๆในสิ่งที่เธอทำนะฝ่ายผู้หญิงเนาะมาห้องก็ทะเลาะกันเลยทำไมเธอต้องมาใช้อารมณ์นี่มันเป็นเวลา holiday ของฉันนะเวลาความสุขของฉันนะฉันมีสิทธิ์เลือกป่ะเราก็ยังไม่ได้แต่งงานกันโอเคผู้หญิงบอกโอเคจบ ในเมื่อเธอคิดว่าเธอเราไม่ได้แต่งงานกันนะคะสำหรับตัวฉันฉันเลือกที่จะมาหาเธอมาอยู่กับเธอเพราะนี่เธอคือผู้ชายของฉัน ผู้ชายที่ฉันเลือกที่จะแต่งงานเลือกที่จะฝากชีวิตเลือกที่จะเดินไปกับเธอแต่เธอไม่ใช่โอเคน้องก็พูดอย่างนี้เนาะเพราะอย่างน้อยอย่าลืมนะคะชีวิตถึงจะเจ็บปวด นัดเจอกัน3ครั้งแต่ก็ยังไม่สายสำหรับน้องเขาในมุมของยายจ๋านะคะเพราะว่ายังไม่ได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้มาเจอความเลวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาเป็นนะในเมื่อเขาชอบ เขาเรียกว่าคน เซ็กจัดหรือคนต้องการที่ว่ายังไม่พอสำหรับที่เราให้อะไรเงี้ยเขาก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปอันนี้พูดตรงๆนะสำหรับหนึ่งสิ่งนะคะฝรั่งบางคนสิ่งนี้สำคัญนะคะเนาะ มันก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่ที่เราจะเจอทีนี้น้องเขาก็ตัดสินใจเก็บผ้าเก็บผ่อนฝรั่งก็ยื้อยั่งไว้เหมือนกันนะคะฉันก็รักเธอนะฉันก็รักเธอนะแต่ฉันรู้สึกว่าฉันมา holiday ฉันอยาก happy ฉันอยากมี extra เพิ่ม ในความรู้สึกตรงนั้นแล้วทีนี้มี น้องเขาก็เลยพูดขึ้นว่า เพิ่มตรงไหนอ่ะเพิ่มเรื่องการหลับนอนเนี่ยนะไอ้เรื่องพวกนี้นะ แล้วเธอไม่เห็นใส่ใจผู้ชายไม่ว่าไทยฝรั่งถ้ามันไปชิมข้างนอกแล้วอ่ะของเก่าอ่ะยังไงมันก็บ่แซ่บ ถูกไหม อันนี้พูดตรงๆ แล้วในมุมว่าเราเป็นผัวเมีย นะความรู้สึกนะคะน้องเขาก็เราอยู่3คนนี่ก็คือสามีที่ฉันพร้อมจะแต่งงานละมันก็จะไป smooth ธรรมชาติของมันแต่ทีเนี้ยคนทำงานนะคะเราไม่ได้ดูถูกเนาะเขาก็ต้องการลีลาเพื่อที่จะดึงดูดเพื่อที่ต้องการหาเงิน นะคะเพื่อที่ต้องการหาเงินเพื่อที่จะทำยังไงให้ ได้เงินเพิ่มอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่เขาทำกันเราสำหรับผัวเมียข้อควรระวังเลยนะอย่าเชื่อใจอย่าวางใจกับการที่ปล่อยฝรั่งไปนะคะมันไม่ใช่ความผิดของฝ่ายหญิงหรือใครทั้งนั้นที่เข้ามาทำงานเพราะเขาก็คืองาน คือเงินคือสิ่งที่เขาต้องหาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขานะคะแต่ถ้าเราเป็นเมียหรือคิดว่าจะเป็นคู่ครอง เราต้องสร้างความสุขให้กับเขาหรือดึงดูดให้เขาอยู่กับเราให้ได้มีความสุขกับเราในทุกๆเวลา นะในทุกๆเวลาอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะของฝรั่ง นะ ฝรั่งนะคะถ้าเจอคนเจ้าชู้เที่ยวเที่ยวด้วยกันสนุกด้วยกันเฮฮาด้วยกันแซบด้วยกันอิ่มด้วยกันนะอย่าเดินหนีกันตัวยายจ๋านี่พูดอีกครั้งย้อนมาเลยเรื่องนี้ยายจ๋าไปเมืองไทยนะยายจ๋าไม่เคยวางสามี ไปไหนไปด้วยช่วย2 บาทสนุกเฮฮาเธอเมาดื่มฉันเมาดิบนะเธอเฮฮานะคะเราต้องเขาเรียกว่าสนองความต้องการในสิ่งที่เขาเป็นให้ได้เพราะว่านั่นคือหัวใจฝรั่งจะไปเที่ยวไหนก็คือไปบาร์ไปดื่มไปเจอฝรั่งพูดคุยเฮฮาอันนั้นเป็นมุมที่ธรรมชาติอะที่เขาชอบนะคะคือความสุขของฝรั่งที่เขาอยู่ที่ประเทศเขาเขาทำงานเขาไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเฮฮาอย่างนั้นนะคะแต่พอไปตรงนั้นอย่างน้อยหนึ่งได้พูดภาษาของเขานะคะสองได้ดื่มได้เฮฮาได้สนุกแล้วยิ่งมีพี่ๆสาวๆมาเล่นด้วยเฮฮาหยอกล้อด้วยมันก็เป็นการเติมพลังในช่วง holiday ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นยายจ๋ามองว่าแม้กระทั่งสามียายจ๋านะคะก็จะขอ1 อาทิตย์ไปเที่ยวที่พัทยาก็จะไปนั่งบาร์ดื่มเฮฮาแต่ว่าส่วนมากเราก็จะไปด้วยกันแล้วก็ไปกับลูกหลานหรือว่า ตั้งแต่มีลูกชายเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงไปนะคะเที่ยวอย่างครอบครัวก็จะไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะแต่เมื่อก่อนใหม่ๆนี่เขาชอบมากมันก็เป็นความสุขเราก็เห็นว่าเขาเฮฮาแต่อยู่ในสายตาของเรานะคะเราไม่ได้ไปเป็นเขาเรียกว่าไปจับผิดไปจ้องมองหรือว่าไปบังคับนะฝรั่งไม่ชอบแน่นอน เราต้อง smooth เราต้องสนุก นะหยิกแก้มหยอกนะคะหึงให้พอดีนะ ตบหัวนะตบหัวผัวเรานะคะอย่าไปตบหัวผู้หญิง <laughs> หึงให้ถูกที่นะคะนี่แหละที่จะเสียนะถ้าเริ่มต้นใหม่เนาะ การที่เราได้คบใครแล้วโดนคบซ้อนเนี่ยบอกเลยมันก็เจ็บปวดกันทุกๆคนนะคะแต่ก็ยังโชคดียังไม่สายสำหรับเราที่จะเลือกคนใหม่นะคะพี่น้องจ๋าถ้าวันนี้โชว์เลวได้เร็ว นั่นน่ะต้องขอบคุณนะว่ามันอดไม่ได้นะที่จะทำให้เรามาอยู่ที่นี่นะซื้อใจเราไม่ได้เราก็เลือกที่จะหาทางใหม่ บางคนเอาผู้หญิงมาอยู่เมืองนอกอันนี้มีนะคะเพื่อนของแฟนนี่แหละ ทำไมฉันจะต้องแต่งงาน เขาพูดอย่างนี้เขาคุยในออนไลน์หลายคนนะมีช่วงหนึ่งเขารู้สึกเหมือนจริงจังเลยเขาเอาผู้หญิงมาคือเที่ยว3 เดือน เสร็จแล้วไปดูอีกทีเขาเอามาใหม่อีกคนนึงยายจ๋าเห็น3 คนเลยนะ พอมาผู้หญิงฝ่ายหญิงเขาก็ดูเหมือนว่าฝ่ายชายรักดีนะผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าปากหวานนะรักดีนะดูแลดีถ้าแต่งงานก็อยากมาทำงานนะพี่ยายจ๋าก็ได้คุยกับทั้ง3 คนเลยนะคะพี่น้องจ๋านะคะ แต่สุดท้ายไม่มีใครได้มาสักคน แล้ววัน ก่อนที่จะเจอโควิด2 ปีที่แล้วก็เจอเขา เขาก็ตลอนไปเมืองไทย ถามว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือยังเขาบอกว่าคงไม่อ่ะฉันชอบแบบนี้เอ้า นี่นะคะข้อควรระวังเนาะนี่นะข้อควรระวังสำหรับหญิงไทยเราบางคนชอบเฮฮาไม่ต้องรับผิดชอบไปทีเขาเตรียมพร้อมเงินไปอยู่แล้วนะคะสนุกสนานเฮฮาซื้อความสุขเป็นบางครั้งคราวการที่เอาผู้หญิงไทยมา3 ครั้ง เปลี่ยนแปลง3 คนเนี่ย เรามองเลยว่าผู้ชายคนนี้ ไม่น่านะโชคดีแล้วนะคะโชคดีของหญิงไทยเรานะคะที่ไม่ได้ ถลำเนาะหรือว่าเขานั่นแหละไม่ยอมเอาเราไม่ยอมแต่งงานเอาเรามาเนาะโชคดีแล้วนะคะจริงๆเพราะฉะนั้นชีวิตเรา มีโอกาสเลือก เนาะมีโอกาสทดลองนะอย่าคิดมุมมองเดียวว่าฝรั่งเขาทดลองได้เพียงอย่างเดียวอย่ารีบจนเกินไปนะคะการเปิดใจหรือพูดความจริงหรือตรงๆได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยในการคุยเนี่ยหรือเจอเขาเนี่ย มันดีกว่าใจมันดีแก่ใจเรานะคะ มันดีแก่ใจเรามันเปิดใจเรามันโล่งใจเรานะ เราก็มีโอกาสเลือก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าการเปิดใจของเราเนี่ยคนที่เขารักเราหรือเนื้อคู่เราจริงๆยังไงเราก็ได้มาอยู่กับเขานะคะอันนี้ตรงนี้เนาะอย่าคิดเพียงแค่ว่าไม่เป็นไรจะชั่วหรือเร็วก็ให้ได้มาอยู่เมืองนอกนะคะให้มาทำงานเนาะให้มา ได้ใช้ชีวิตเพื่อที่จะสร้างอนาคตนะคะคำนี้อย่าคิดในหัวใจถ้าเรายังมีโอกาสอยู่เมืองไทยถ้าเรายังอยู่ในเมืองไทยนะคะ เนาะเพราะว่าการจีบฝรั่งเนี่ยจีบ หาผัวฝรั่งทางออนไลน์เนี่ยยังมีโอกาสอีกนานแต่ถ้าเรามาอยู่ตรงเนี้ยเริ่มต้นอย่าลืมว่าสภาพการเรียนรู้สารพัดนะ ยิ่งมาเจอคนเลวหรือว่าคนนิสัยไม่ดีกับเราเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยมันแย่กว่ามันจะลุกขึ้นได้เนี่ยมันโอ้โหเจ็บปวดมากๆนะคะอันนี้ขอเตือนไว้เลยจริงๆเกิดขึ้นจริงนะมีจริงนะคะเจ็บปวดสุดช็อกนะแต่ช็อกแบบนี้ยายจ๋าบอกว่าจงดีใจเถิดนะหมดเวรหมดกรรมกับผู้ชายคนนี้เร็วนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากเป็นกำลังใจสาวๆที่กำลังนะคะคุยหนุ่มทางออนไลน์เนาะ ทดลองอยู่นะคะเขาทดลองได้เราก็ทดลองได้เขาเลือกได้เราก็เลือกได้เปิดใจนะคะ สร้างคุณค่าเนาะสง่างามนะคะนิสัยเราใจเราเนาะถ้าเป็นของเรามันต้องชอบแบบเราแน่นอนนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและก็สุขสมหวังขอให้โดนขอให้ปังขอให้เจอคนที่รักจริงเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะ